สวัสดีครับแฟนๆ วันนี้อยู่ในรายการรวยเสริมกำลังมาในกระดาษที่ จะทำให้คุณเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นและปากกาจดเพื่อจะทำให้ ความเข้าใจนั้นลึกซึ้งลงไปอีก วันนี้ผมอยู่ในหัวข้อที่ว่า ยอมรับ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่ คุณต่างหาก ที่ยอมแพ้โดยที่ไม่ยอมรับ คำนี้ผมได้อ่านมาในหนังสือที่บอกว่า ผมจะจด พร้อมกับอธิบายไปเลยแล้วกันว่า มันเป็นเรื่องราวอย่างไร มีนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ มี เรียกคล้ายๆนายกบ้านเรา ประนาประธานาธิบดี ใช่มีประธานาธิบดีคนหนึ่ง ได้ ทำผิด ได้ทำผิด และ ไม่เกิด การ ยอมรับ ด้วย ตัวเอง ผมจะเล่าให้ฟังว่า ในประธานาธิบดี คน A แล้วกันผมจะเรียกเป็น A ในที่ ประธานาธิบดี A ก็ได้ ไป ลวนลามผู้หญิง ผมจะใช้คำว่าอะไรดีนะ ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงแต่ประธานาธิบดีคนนี้ไม่ได้ยอมรับ ว่าเขามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น พอ เขาไม่ได้ยอมรับแล้วเขาก็ ไม่ได้ เพื่อให้ ตัวเองนั้น เป็นที่ชอบของประชาชน แต่ผม จะมา อีกนาประธานาธิบดี B จบไปแล้วนะครับประธานาธิบดี A สองประธานาธิบดี B เขาได้ เขาได้ ทำมันจนล้มเหลว ทำมัน จน ล้มเหลว แต่เขาไม่ได้โฟกัสเลยว่าเขาล้มเหลวอย่างไร แต่เขา ไม่ได้ โฟกัสเลย ว่าเขา ล้ม เหลว แต่ อย่างใด นี้ประธานาธิบดีคนที่สองก็คือ เขาล้มเหลวจนไม่รู้ว่าเขาจะล้มเหลวอะไร เขาล้มเหลวจนมองมันไม่ใช่ความล้มเหลว เขามองด้วยการ พัฒนาก้าวต่อไปก้าวต่อไป จนทำให้เขานั้นเป็นที่อัน รัก ในประชาชนหมู่มาก เขาก็ได้ ยอมรับตัวเองนะว่า เฮ้ย หากเราจะมองคนอื่น นี่ผมเสริมนะครับ หากเราจะมองคนอื่นว่าผิดพลาดไป เราทำไมไม่มายอมรับตัวเองว่า ตัวเองก็ผิดพลาดได้เช่นกัน เป็นสิ่งที่ดีมาก ที่ เราน้อมความผิดพลาดมาใส่ ไว้ในความรู้สึกเรา มาเรียนรู้กับมันว่า คุณอยากเป็นแบบไหน A ทำผิดแต่ไม่ยอมรับ B ทำผิด แต่เขาเรียนรู้ และยอมรับอยู่เสมอว่า เขาไม่ใช่ คนที่ผิด ขออภัยครับ เขาไม่ใช่คนที่ถูกไปทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็สามารถพัฒนาเปอร์เซ็นต์นั้นให้เพิ่มขึ้นได้ แฟนๆครับผมอยากให้ลองคิดแบบนี้ว่า เมื่อเรารู้สึกว่าหนทางที่เราเดิน มันเหนื่อยนะ แต่มันก็เหนื่อยทุกคนเหนื่อยกันทุกงาน แต่เราจะทำอย่างไรล่ะ ให้ชีวิตที่เป็นอยู่ในตัวเรา ได้มีทางเลือก ที่จะผ่านปัญหาไปให้ได้ และผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆทุกคนได้มาดูคลิปนี้ก็คือ คุณจะเลือกทางที่เป็นเหมือนบี